สวัสดีค่ะลูกค้าฟอร์ดที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะ ที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดจาก Channel ฟอร์ดโปรแรง by ปุ้ยช่ายนะคะ วันนี้ค่ะปุ้ยมีนะคะ รถกระบะขวัญใจออฟโรดเลยนะคะ ที่บรรทุกได้หนักๆเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ตัวนี้เขาเป็น 4x4 ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้ค่ะปุ้ยก็เลยจะพาลูกค้าทุกท่านนะคะ มาพบกับรถรุ่นนี้เลยค่ะ ตัว STD 4x4 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็คือรุ่น Standard หัวเดี่ยว 4x4 นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาตั้งจำหน่ายเขาจะอยู่ที่ 652,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาด้วยแรงม้าที่ 160 แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ 385 นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้ทำงานควบคู่กับระบบเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีด เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2.2 ลิตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ปุ้ยจะพามาดูสไตล์การตกแต่งนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ สอบถามกันมาเยอะมาก ๆ เลย ว่าตัวนี้เนี่ยแต่งออฟโรดมาแล้วจะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวตามมาดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นจากตัวด้านหน้านะคะ ตัวนี้เขามาพร้อมกับชุดกันชนเหล็ก Hamer นั่นเองนะคะ ที่เป็นชุดยอดฮิตตอนนี้เลย ตัวนี้นะคะรุ่น Hamer ตัวนี้เป็นรุ่น King Series AM 106 ค่ะ ที่มาพร้อมกับในส่วนของชุดไฟกลมนะคะ 2 ดวงที่ภายในจะเป็นไฟตัดหมอกภายนอกก็จะเป็นไฟหรี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะคะ รวมถึงชุดกันชนด้านหน้าตัวนี้เขามาพร้อมกับห่วงแดงโอเมก้าแบบนี้สัญลักษณ์ Hamer สีแดงแบบนี้นะคะ รวมถึงชุดแข้งกันกระแทกด้วยค่ะ นอกจากนั้นเองเรายังตัดด้วยเฟกอักษรนะคะคำว่า Ford ที่เป็นสีแดงแบบเด่นๆ แบบนี้ รวมถึงไฟสิว 3 จุดตัวนี้ ซึ่งลูกค้าสามารถเลือกสีไฟได้นะคะ จะเอาเป็นสีขาวสีฟ้าหรือว่าสีเหลืองก็ได้ค่ะ ด้านบนเรามาด้วยสกู๊ปทรงสปอร์ตนะคะ เรียกว่าทรงสปอร์ตเพราะว่าตัวนี้นะคะ เขาจะมีลักษณะตรงกลางที่ตัดเป็นสีดำด้านและขีดด้านข้างที่เป็น 3 ขีดแบบนี้ค่ะ รวมถึงตัวนี้เนี่ย ทรงเตี้ยนะคะ ทัศนวิสัยในการมองเห็นดีมากๆเลย และที่สำคัญยอดนิยมมากๆเลยนะคะ ในตัวนี้เรายังตัดกิมมิคด้วยคำว่า Ranger ที่เป็นสติกเกอร์บนฝากระโปรงด้วยค่ะ รวมถึงในตัวของชุดไฟนะคะ ก็ยังเป็น Multi Reflector พร้อมกับตัวที่เป็นชุดครอบไฟตัวนี้ปุ้ยใส่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างกันบ้างค่ะ ในส่วนนี้ค่ะเรามาพร้อมกับชุดคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วที่เป็นทรงหมุดนะคะ ขวัญใจชาวออฟโรดเลย ตัวนี้ก็จะมาเป็นสีดำด้านแบบนี้ค่ะ รวมถึงในตัวของยางนะคะ ที่เป็นสายลุยสายออฟโรดห้ามพลาดเลย รุ่นนี้นะคะเขามาพร้อมกับยาง Maxxis Big Horn นะคะ 764 ค่ะ ตัวนี้เป็นยาง Mud Terrain นะคะ ด้วยซีรีส์ยางที่ 6570 R16 นิ้วค่ะ เรียกว่าสายลุยออฟโรดนะคะ ดูดอกยางของเขาได้เลยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ มาที่ด้านข้างนะคะ เราก็ยังเพิ่มเติมในส่วนของชุดสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นลายสาดโคลนตัวนี้มีให้ลูกค้าเลือกกว่า 100 ลายเลยทีเดียว รวมถึงในตัวของเบ้ารองมือเปิดและกันสาดด้านบนด้วยนะคะ ในส่วนของรถออฟโรดที่ขาดกันไปไม่ได้เลยคือตัวนี้เองนะคะ ชุดบันไดเหล็กค่ะ LM Limited ตัวนี้รับน้ำหนักได้ถึง 300 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะคะ และที่สำคัญสายออฟโรดที่ใช้บันไดเหล็กแบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ย ขึ้นชื่อในเรื่องของการทำความสะอาดค่อนข้างง่ายเลยนะคะ แล้วก็รถยกสูงแบบนี้ควรจะมีบันไดข้างนะคะ เพื่อใช้ในการขึ้นลงได้อย่างดีด้วยเลยค่ะมาที่ด้านหลังกันบ้างค่ะ เรามาพร้อมกับ roll bar นะคะ ที่เป็นของ Outlander ค่ะ เป็น roll bar เหล็กแบบนี้เลยนะคะ ความพิเศษในรุ่นหัวเดี่ยวนะคะ Standard ตัวนี้นะคะ เขามาที่กระบะที่ความยาวที่ 2,317 มิลลิเมตรก็เลยทีเดียวเรียกว่าเป็น รถที่มีรุ่นกระบะยาวที่สุดเลยนะคะ ในทุกรุ่นของรถตลาดเลยนะคะ รวมถึงความจุนะคะ ได้ถึง 1.8 ลูกบาศก์เซนติเมตรเลยทีเดียวค่ะ เรียกว่าบรรทุกได้หนักมากๆเลย พร้อมกับโช้คอัพแบบไขว้แล้วก็แหนบซ้อนถึง 5 แผ่นนะคะ ตัวนี้บรรทุกได้บรรทุกหนักได้โดยที่ไม่ต้องเสริมแหนบเพิ่มเลย ในส่วนของชุดด้านหลังเราก็ยังมาพร้อมกับชุดครอบไฟด้านท้ายนะคะ รวมถึงในตัวของเบ้ารองมือเปิดและสติกเกอร์ฝาท้าย รวมถึงตัวนี้ค่ะขาดกันไปไม่ได้เลย นั่นก็คือกันชนท้ายเหล็กที่เป็นของ Outlander ตัวนี้มาพร้อมกับห่วงแดงโอเมก้าไฟถอยหลังนะคะ แล้วก็ชุด winch สำหรับลากเรือค่ะ ในส่วนของช่วงล่างหลังของรถรุ่นนี้ STD Standard 4x4 ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็น Limited Slip ค่ะ ช่วยในการลุยนะคะ ได้ดีเลยทีเดียวค่ะ เรามาดูกันที่ภายในกันบ้างนะคะ ซึ่งรุ่นนี้ค่ะ ราคาถูกแบบนี้นะคะ ภายในตัวนี้เรามาพร้อมกับกระจกที่เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญค่ะ พวงมาลัยของเขานะคะ ก็ยังเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า ตัวนี้ไม่ใช่ rack and pinion แล้วนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ และที่สำคัญน้ำหนักเบามากๆ และหน่วงขึ้นที่ความเร็วสูงขึ้นค่ะ นอกจากนั้นเองที่พวงมาลัยก็ยังมีปุ่มฟังก์ชันนะคะ ที่ใช้สำหรับในการเชื่อมต่อนะคะ ในกรณีที่เราใช้โทรศัพท์นะคะ เชื่อมต่อกับหน้าจอของตัวรถนะคะ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อบลูทูธและก็สามารถใช้รับสายโทรเข้าโทรออก หรือเพิ่มเสียงลดเสียงในการเปลี่ยนเพลงและก็ฟังก์ชันในการใช้งานด้วยค่ะ เรียกว่าครบถ้วนทั้งตัวรถนะคะ แล้วก็ในเรื่องของชุดแต่งกันเลยทีเดียวค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดที่สนใจสไตล์การตกแต่งแบบนี้นะคะ หรือว่ารถยนต์รุ่นนี้นะคะ ที่อยากจะใช้งานในช่วงนี้ก็ติดต่อปุ้ยเข้ามาได้ตามเบอร์ที่ปุ้ยขึ้นไว้ให้ 974224424 หรือ add ID Line หรือสแกน QR Code ด้วยก็ได้ค่ะปุ้ยยินดีตอบให้ทุกคำถามเลยนะคะ และที่สำคัญปุ้ยเข้าใจทุกความต้องการของคุณลูกค้าค่ะ ช่วงนี้สภาวะเศรษฐกิจแบบนี้คุณลูกค้าต้องการอะไรนะคะ ที่สำคัญถ้าด่วนนะคะ ปุ้ยรบกวนโทรเข้ามาจะดีกว่านะคะ เพราะว่าเราจะได้คุยรายละเอียดกันมากขึ้น ยิ่งเราได้คุยรายละเอียดกันมากเท่าไหร่นะคะ เราจะยิ่งรู้ความต้องการและที่สำคัญปุ้ยจะได้ทำแคมเปญโปรโมชั่นได้ถูกใจกับความต้องการของคุณลูกค้าด้วยค่ะ ยังไงวันนี้ปุ้ยฝาก Channel Ford โปรแรง by ปุ้ยช่ายไว้ด้วยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามการรีวิวรถยนต์ Ford หล่อๆทุกรุ่นนะคะ ในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะ เดี๋ยววันนี้เราลาไปด้วยรถคันนี้แบบหล่อๆกันเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเรามาดูรีวิวรถคันหล่อๆกันอีกค่ะปุ้ยจะมีอัปเดตการตกแต่งรถนะคะ ในคลิปโพสต์นะคะ ก็เข้าไปดูในนั้นกันได้ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ